สวัสดีครับ วันนี้เรามาเออลองมาเจาะลึกเนื้อหาที่น่าสนใจกันนะครับ เป็นข้อความจากเอ่อคำสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็สืบทอดกันมากกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้ว
ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเหมือนกับมาสกัดเอาแก่นสำคัญจริง ๆ ทำความเข้าใจเรื่องความทุกข์เอ่อหนทางดับทุกข์ แล้วก็เรื่องของจิตใจตามแนวทางพุทธนะคะ
กับในเอกสารมีภาพธรรมจักรด้วยนะ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์แทนอริยมรรคมีองค์ แปด หนทางดับทุกข์ที่เราจะคุยกันนี่แหละค่ะ
ครับผม
เราจะเน้นจุดที่เอ่อที่น่าสนใจให้แง่คิดเพื่อให้เข้าใจแก่นสาระสำคัญได้เร็วๆค่ะ
เยี่ยมเลยครับงั้นเรามาเริ่มกันที่เอ่อหัวใจสำคัญเลยไหมครับ อริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ข้อแรกสุดเลย ทุกข์
ค่ะทุกข์
เอกสารนี่เน้นเลยนะครับว่าเอ่อชีวิตเรานี้เต็มไปด้วยความทุกข์จริง ๆ การเกิดแก่เจ็บตายพลัดพราก ไม่ได้สิ่งที่ต้องการอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ
มีตัวอย่างนิทานนางกีสาโคตมีที่ลูกเสียชีวิต หรือเอ่อข้อความที่ว่าญาติพี่น้องก็ช่วยเรื่องความตายไม่ได้ อันนี้คือตอกย้ำมากๆเลย
จริงค่ะ มันเป็นความจริงพื้นฐานที่ต้องเผชิญ แล้วข้อที่ สอง สมุทัยหรือว่าเหตุแห่งทุกข์ อันนี้น่าสนใจมากนะคะ
ครับ มันมาจากไหนครับ ไอ้เจ้าความทุกข์เนี่ย
เอกสารชี้ว่ามันไม่ได้มาจากข้างนอกนะ แบบโชคร้ายอะไรแบบนั้น แต่มาจากข้างในตัวเราเองนี่แหละค่ะ คือกิเลสตัณหา
กิเลสตัณหาความอยาก
ใช่ค่ะ ความอยากความทะยานที่ไม่สิ้นสุด หลักๆ ก็มีโลภะคือความโลภ โทสะความโกรธ แล้วก็โมหะ คือความไม่รู้หรืออวิชชา
อ๋อ
แล้วมันเกี่ยวโดยตรงกับการที่เราไปยึดติดกับสิ่งที่ไม่เที่ยง หรืออนิจจัง กับสิ่งที่ไม่มีตัวตนถาวร คืออนัตตา พอเราไปยึดปุ๊บ มันก็เลยเกิดทุกข์
เข้าใจแล้วครับ คือพอไปยึดสิ่งที่มันไม่แน่นอน มันก็เลยทุกข์
ถูกต้องค่ะ การรู้ตัวว่าต้นตอมันอยู่ข้างในนี่แหละ คือก้าวแรกเลย
ฟังดู เอ่อ เหมือนจะหนักนะครับ แต่พอรู้เหตุแล้ว มันก็ต้องมีทางดับเหตุถูกไหมครับ ข้อ สาม นิโรธ การดับทุกข์
ใช่ค่ะ มีทางออก เอกสารบอกว่าสภาวะดับทุกข์นี่เป็นไปได้จริง คือนิพพาน
นิพพาน แล้วจะไปถึงนิพพานได้ยังไงครับ ข้อ สี่ มรรคใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มรรคคือหนทางปฏิบัติ มี แปด อย่างที่เรียกรวมๆว่าอริยมรรคมีองค์ แปด
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ก็มีความเห็นชอบ ดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ พยายามชอบ ระลึกชอบ แล้วก็สมาธิชอบค่ะ
อ๋อ ครบเลย แปด อย่าง
ทั้งหมดนี้รวมกันคือทางสายกลางค่ะ คือไม่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง ไม่ใช่ตามใจกิเลสสุดๆ หรือไปทรมานตัวเองให้ลำบาก
ไม่ตึงไปไม่หย่อนไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ อย่างสัมมาวาจา วาจาชอบ ก็คือพูดความจริง พูดสิ่งมีประโยชน์ พูดด้วยใจเมตตา พูดถูกเวลา มันคือการปฏิบัติในชีวิตประจำวันจริง
ซึ่งมันก็ไปตรงกับเอ่อคำสอนสุดท้ายของพระพุทธเจ้าที่อยู่ในเอกสารพอดีเลยนะครับ ที่ท่านบอกให้พึ่งตนเอง พึ่งธรรมะ
ๆ ใช่ค่ะ จงเป็นแสงสว่างส่องทางให้ตัวเอง จงยึดธรรมะเป็นประทีปไม่ใช่ให้ไปยึดติดกับสิ่งภายนอก
ครับผม ทีนี้เอ่อจากเรื่องการปฏิบัติแล้ว เอกสารก็พูดถึงเรื่องที่เอ่อผมว่ามันให้ความหวานมากๆเลย คือธรรมชาติพุทธ
ค่ะค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก คือแนวคิดที่ว่าจริง ๆ แล้วทุกชีวิตเนี่ยมีศักยภาพที่จะตรัสรู้ได้อยู่แล้ว
มีอยู่ในตัว
ใช่ค่ะ เหมือนมีจินดามีค่า อัญมณีล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในเสื้อของคนเมาในนิทาน หรือเหมือนทองคำที่ปนอยู่ในแร่ รอวันขัดเกลา
โอ้หมายความว่าเราทุกคนมีศักยภาพนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าตอนนี้จะเป็นยังไงก็ตาม
ใช่ค่ะ เอกสารก็เลยเน้นเรื่องจิตใจมาก ๆ ว่าเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งเลย ทั้งโลกที่บริสุทธิ์หรือโลกที่วุ่นวาย
ครับครับ เหมือนที่บอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวอะไรแบบนั้น
คล้าย ๆ กันค่ะ การฝึกฝนจิตใจ การทำใจให้บริสุทธิ์จึงเป็นหัวใจสำคัญมากๆ
อืม
แต่ต้องเข้าใจนิดนึงนะคะว่าธรรมชาติพุทธที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ตัวตนแข็งๆถาวรแบบที่เราชอบยึดกัน
อ้าว แล้วมันคืออะไรครับ
มันคือศักยภาพที่จะรู้แจ้งที่จะตื่นรู้ เมื่อจิตเราปราศจากกิเลสแล้ว มันสอดคล้องกับหลักอนัตตา คือไม่มีตัวตนที่ตายตัว แต่เป็นสภาวะที่เราเข้าถึงได้
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นศักยภาพไม่ใช่ตัวตนที่จับต้องได้
ใช่ค่ะ และเอกสารก็พูดถึงบทบาทของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ ทั้งในแง่ของพระเมตตา ความรักความปรารถนาดีที่ท่านมีให้สรรพสัตว์เหมือนพ่อแม่รักลูกเลย
ครับ แล้วก็มีเรื่องเอ่ออุบายด้วยใช่ไหมครับ วิธีการสอนที่แยบคาย
อันนี้น่าทึ่งมากค่ะ คือความฉลาดในการสอน ท่านปรับวิธีการให้เหมาะกับคนฟังแต่ละกลุ่ม อย่างนิทานเรื่องบ้านไฟไหม้
อ๋อ ที่พ่อหลอกล่อให้ลูกออกมาจากบ้านที่ไฟไหม้ด้วยของเล่น
ใช่ค่ะ แสดงว่าท่านใช้วิธีการที่หลากหลายมากๆ ไม่ได้มีรูปแบบตายตัว แค่ทำยังไงก็ได้ให้คนพ้นจากทุกข์ ให้เขาออกมาจากบ้านที่ไฟกำลังไหม้อยู่
เป็นมุมมองเรื่องการสื่อสารที่เอ่อลึกซึ้งมากเลยนะครับสำหรับคำสอนเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน
จริงค่ะ แสดงถึงความเข้าใจมนุษย์มาก
ครับ ผมงั้นเราลองสรุปภาพรวมกันหน่อยไหมครับ
ๆ ได้ค่ะ ก็คือแก่นสำคัญที่เราคุยกันมาเนี่ย พุทธศาสนาชี้ว่าความทุกข์จริง ๆ มันเกิดจากข้างใน จากการที่เราไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้
ครับ
แต่ก็ไม่ได้หมดหวังนะ เพราะมีทางออกที่เป็นรูปธรรม คือการปฏิบัติผ่านอริยมรรคมีองค์แปดหรือทางสายกลาง
ครับ ทางสายกลาง
เพื่อนำไปสู่การดับทุกข์ คือนิพพาน โดยอาศัยการฝึกฝนจิตใจของเราเอง แล้วก็การตระหนักถึงศักยภาพภายในที่เรามีอยู่แล้ว หรือธรรมชาติพุทธนั่นเองค่ะ
ชัดเจนเลยครับ ทีนี้มีข้อคิดสุดท้ายจากเอกสารที่เอ่อผมว่ามันคมคายมาก ทิ้งท้ายไว้ให้คิดกัน
ค่ะ เรื่องอะไรคะ
เรื่องแพครับที่เราใช้ข้ามฝั่ง พอข้ามไปถึงฝั่งนู้นแล้ว เราก็ควรจะปล่อยแพไปไม่ใช่แบกแพไปด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ
เอกสารเปรียบว่าแม้แต่คำสอนที่ดีเลิศ ก็เป็นเหมือนแพเป็นเครื่องมือเท่านั้น ถ้าเราไปยึดติดกับตัวคำสอนมากเกินไป แบบว่าแบกแพไปด้วยเนี่ย มันจะกลายเป็นอุปสรรคขวางกั้นการเดินทางของเราเสียเองได้ยังไง
อืม จริงด้วยนะคะ น่าคิดมาก
ครับ เป็นคำถามที่เอ่อน่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับว่าเรากำลังแบกแพอะไรอยู่หรือเปล่าในการปฏิบัติของเรา